ลึกสุดก้นทะเลที่มืดมน ไม่มีใครอยู่สักคน รักพระองค์ก็ยังอยู่ตรงนั้น คลื่นและลมมากมาย ในพายุที่อันตราย ยังมีพระเยซูอยู่ข้างเธอ สูงสุด นกยังบินไม่สูงพอ เครื่องบินคงไม่ไปต่อ รักพระองค์ก็ยังอยู่ตรงนั้น แม้จะไกลเพียงใด จะดาวเสาร์หรือว่าดวงจันทร์ แต่ความรักพระองค์อยู่เสมอ เพราะว่าความรักของพระเยซู อยู่ตรงนี้ทุกครั้งไม่หายไป แม้ต้องเจอกับอันตราย อย่าหวั่นไหวขอให้เชื่อวางใจ ไม่ว่าทำอะไรอยู่ที่ใด รักของพระองค์อยู่ข้างเธอ หนาวเหน็บร้อนซะจนโลกละลาย น้ำจะท่วมสักเท่าไร รักพระองค์ก็ยังอยู่ตรงนั้น แม้ในทะเลทราย ทรงอยู่ด้วยทุกๆคืนวัน เป็นความรักมันคงอยู่เสมอ เพราะว่าความรักของพระเยซู
ตรงแล้วหนูก็ทำให้หนู เข้าใจของของหัวใจของอาจารย์ของผู้เลี้ยงว่าในลึกๆในพื้นฐานก็
ตรงนะครับ คือประสบการณ์ส่วนตัวนี้จะรู้จะรู้กับพระเจ้าว่าพระองค์พูดด้วยส่วนตัวตรงๆ
อาจารย์หน่อยนั้นหัวเราะไม่เหมือนคนอื่น <laughs> ทุกครั้งที่ข้าพเจ้าฟังเสียงอาจารย์หน่อย <laughs>
ไม่เคยมีอาการอย่างนี้เลย ไม่เคยพบพระเจ้าแบบที่มาแคร์ในวันนี้เลยค่ะ
มาลองเปิดใจมาสัมผัสกับพระเจ้านะครับ ก็เลยรู้สึกว่า มันอบอุ่นจริงๆ <laughs> ขอบคุณครับ
น้องมายเป็นคนที่หัวใจศิษยาภิบาล คือคนท้ายซอยคนตรงข้ามบ้านคนในซอยถัดไปเลยนะ คือมายมายไม่สนใจหรอกว่าคนคนนั้นน่ะจะเป็นคนที่มียากดีมีจนหรืออายุเท่าไหร่คือมายเขาใส่ใจเป็นแบบบุคคลคนหนึ่งเหมือนแบบ เด็กเล็กๆหนึ่งคนเขาก็มองว่าเป็นเป็นคนอ่ะเป็นคนที่ต้องต้องใส่ใจนั้นมายใส่ใจแม้กระทั่งเด็กเล็กๆที่ต้องการความช่วยเหลือนะนี่แหละก็คือศิษยาภิบาล ก็คือคนที่อภิบาลดูแล ที่มีคนที่พระเจ้าไว้ใจ หมายเป็นคนที่พระเจ้าไว้ใจสำหรับนครสวรรค์